เชี่ยมีพวก
ขวา ตัวเหี้ยมงเอฟ มันนั่งไอ้เหี้ย กลาง ซ้าย กลางกลาง กลางปีนเสา
เท่าไหร่
ลงมาขวาแล้วขวาแล้วขวาแล้วขวา
กูเลยไม่อยากถึงที่ไหน
กลางกลาง
ตากู เนี่ย
กลางซ้ายขวาขวา ขวา ส่วนหมดวะ
หวยเอ้ยไม่โดน
ส่วนหมดส่วนหมดรอไว้ก่อน ดูกูปีน
ต่อ
เฮ้ยมันออกไป กูไม่ขึ้นตามไปหรอกกูรอมึงอยู่
ไม่กลัว อ่า คนละสู้อะ
กูไม่สแนปดีๆเลย
อ่ะ
กูว่าเมื่อกี้กูสแนปโคตรเยอะเลยนะยิงกูไม่เดินไอ้เหี้ย
จะหยอกเลยอ่ะ ขอไม่หยอก
เอฟเอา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 อันนี้กัน ขอเกมแรกสวยๆค่อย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  อุ้ยเชี่ยกูนึกว่ากูยิงโดนขวา โอ้โหเว้ยกูนึกว่ากูยิงโดนกูกด F ไป
ของมีดเหี้ย
โคตรเหี้ยเลยกู ยินเดียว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  แต่นาวนาวนาว รอกูนะรอกูนะอย่าไอ้มึงดันมันเหี้ยอะไรอ่ะ
ปืนขัดยัด
กระสุนหมดได้เหี้ย
ตกออกไปแล้วมันเป็น
ตก
โอ้สกอร์ไอ้เหี้ย
โอ้หวยเหอะสกอร์บักไอ้หน้าหี กดดิ
ก็คุณซื้อมีด
ซ้าย ใครมานะครับ
โยวัทซับ
พี่มุกเหรอ
ไม่ใช่ ใครอ่ะ
วันนี้ไม่เมาเหรอจ๊ะ
กูเพิ่งหายเมา
เพิ่งหายเมา
อืม โอ้ อีเหี้ยลูกอมกู กู อยากกดอ่ะ
แป๊บหนึ่งขอเล่นขอเล่นเกมคอมก่อน เมื่อวานก็ทิ้งกัน
อ้าวดิดหลุด อ๋อยัง
เมื่อวานทิ้งกันอ่ะ เขาน่าน้อยใจเลยวะ
เมาเหรอโม่คือเห็นใจกันหน่อยว่า
โอ้ยเชี่ยเอ้ย ทำไมต้องเมาด้วยวะหืม
เออกูว่าแปลก
สกอร์สกอร์
ๆพี่บุ้มตอนกดแล้วโม่ไปแล้วอืม ทักมา
ลงเลย โอเคโอเค
ทักมาทักมา
โอเคได้ทักไป
พี่บอกว่ายังอยากเล่นปะเดี๋ยวหาแป๊บนึง หาอะไรวะ
โอ้มาคม
ไม่หาอะไรเอฟไอสัตว์
เพื่อนโม่เหรอ
น้องไง
อืม
เร็วๆเอฟมาแล้วไอ้เหี้ย
เอออยากจะสาวแว่นเออ
เอฟเอฟกลางกลางกลางบันได
กูว่าแปลกๆอ๋อกูรู้ละใคร กูรู้ละไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> สยองเลยไอ้เหี้ยสกอร์ไม่บักด้วยคราวนี้
กูกำลังพูดเลยไอ้สัตว์โม่มึงอย่าดิหยุดคบ
<laughs>
ปากแจ๋วนะมึงอ่ะเอ้ย
ไปไป
มันไม่แตกแล้วเหรอ
มันจะวนเอ็มเตเปล่าวะพวกเล่นตั้งใจเล่นเกมอยู่แป๊บนึง
มันขนาดนั้นเลยเหรอเกมโง่ๆเนี่ย
เกมไม่โง่ครับอย่ามั่ว เอาดี <laughs>
โอ้กูโดนเอาไปกูโดนนี่
โดนยิง
โอ้แล้วแล้วไปเป็นไรคือมาก็ด่ากันเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ
จริงจริงจ้าบจริงจ้าบจริงจ้าบ
ทำไมไม่ทำไมเขาดีเลยวะ
ทำไมทำไมต้องล่านด้วยวะน้อง ใช่ป่ะพี่มุก
ยังอะดิ
จริงจ้าบจริงจ้าบเอ้ยรอกูรอกู
ยัง ยังเลย
กลางกลาง มามึง
กูโดนหนีไปมึง
เอามันมันเอามันโดดตาม
อุ้ยไอ้เชี่ยนึกว่ามันจะเดินเข้ามาทางนี้เอฟเอฟเอฟมันเปลี่ยนเสียงอยู่ไปเลย ทำไมน้องพี่ยังไม่เลิกล่านครับ มันเลิกไม่ได้เลยมันเป็นสันดานแล้วน้อง กูตาย
พี่มุกพี่มุกครับ
มึงตายไหน
พี่มุก หาเมียให้หน่อย
<laughs>
หาหาแฟน
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเสียงใครอะ โอ้โหไอ้เหี้ยไมค์กากจากน้องกู
เอ้ยใช่ ไม่ได้เออ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ได้ใส่หูฟังไม่มันช็อต
ขวา <laughs>
เออจะใส่หูฟังมันไม่ได้ ผมไม่ได้หูฟังอะดิเนี่ยไม่ช็อตอ่ะ
ก็หาหูฟังมาใส่สิน้อง
โหโดดไม่บอกว่า
มันไม่ตายไอ้เหี้ย กูยิงมันไม่ตาย
เจอเจอจริงปะ
ให้กระโดดยิง
เจอรู้ไหมยังไง
โอเค แล้วมึงลองไอ้เหี้ยนั่นล็อกมึงเนี่ย
เนาะ เฮ้ยออฟแม็กโหผ่าน ไอ้หยอกจริง
เออ อะไรสกอร์บักอีกแกไอ้เหี้ย
คือ คือผมบอกบอกว่าเออพี่มุกหาแฟนให้หน่อย
เขามึงบักปะ โหเรียกมั่วไปหมดเลยไอ้เหี้ย
ฮะ ฮะ
เรียกมั่วไปหมดเลยอ่ะ
ว่ากันหมดเลยโอ้โห <coughs> ไอมีมีนี่คือใครอะพี่ ฮะ
จริงจับ
เหรอ
ไอ้โมก็พูดน่ารักนะ จริงๆอ่ะ ด่าคนก็ด่าไม่เป็น
แล้วไอเบียร์แล้วแล้วไอเบียร์พี่มุก
ไอเบียร์มันต้องเลิกล่านก่อนน้อง
โอ้โหร้องกูล่าง ฮะ อะไร
อื
ฮะเสียงเสียงไอมีเหรอ
ม
กลาง
ฮะ แล้วเสียงเสียงใคร
<laughs>
ฮะ อะไรคือกูผิดอะไรพี่
กลางเดี๋ยว นี่อยู่กลางตลอดเลยผมอยู่ข้างใน
โอ้พี่มุกใส่ชาร์จไม่เข้าขอตังค์ซื้อใส่หน่อย
ไอ้เหี้ยเข้ามาแต่ละทีก็ขอตังค์ขอตังค์ไอ้สัส <laughs> จนแน่นะจ๊บ บอกใครก็ไม่เชื่ออะ มึงจะออกมาเล่นกับมันทำไมวะไม่สแนปตรงนั้นไป ถ้ามันไปอยู่ตรงไอ้อยู่ตรงไกลๆกูพอได้กด F ยิงได้ทันอยู่แต่ถ้ามันอยู่มันอยู่ตรงตรงกลางกูหันไปไหมไอ้นี่ มือมันช้า ถ้าถ้ามึงออกมาเล่นกับมันอะ
ก็มันอยู่
แป๊บแป๊บรอแป๊บไอ้เหี้ยเมื่อกี้ปืนขัด รอไว้ก่อน
ไปกลางแล้ว
เฮ้ย ก็ ก็ โอเค ก็ไปไปบอกไอ้ไอ้หนุ่มไฟเอ็มพี่มุกสิ
แต่หยองแกละปิดไม่ลงอ่ะ เหี้ย
<laughs> มันก็รู้อยู่แล้วว่ามีอ่ะ
ถ้าขอเขาเรียกว่าเสียระบบครับ ไม่ได้ไม่ได้
เตะเตะไม่ลงเตะอ่ะ
ไม่ต้องไม่เป็นไรเอาตอนนี้ยาวๆก็ได้ มันวนเว้ย
ไม่ไหว เปลี่ยนตัว แล้วสับทีม
เย้เค
เมื่อไหร่พี่มุกจะเลิกเจ้าชู้ผมให้ยี่สิบ
พี่ไม่ต้องการน้องน้องเก็บไว้กินหนมใช่พี่
<laughs>